กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ CS GO กับการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่า CS 2นั่นเองครคือจริงๆเขาอัปประมาณเกือบๆเที่ยงคืนแล้วแต่ว่าผมเพิ่งว่างมาทำคลิปนะ known for its and เดี๋ยใช้หูฟัง Now เวอันนี้เขาจะอัปเดตเป็นในเรื่องของ t i c k เลตเ Server นะครับผมอารมณ์เหมือนแบบการส่งข้อมูลที่ไวมากๆคือตอนแรกเนี่ยโดยเฉลี่ยคือเซิร์ฟคอมเตอรเริ่มแรกที่เป็นของตัวเกมออฟฟิเชียลนะครับก็จะเป็น64ทิกเนาะแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาอัปเดตเป็น128ทิกเรียบร้อยแล้วน่าจะใช่ก็คือมีการส่งข้อมูลที่ไวขึ้น คือผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาเพิ่งมาามเอาปานนี้คือแรงกันตอนแรกเป็น6 4แล้วก็ในแข่งระดับโลกที่เขาแข่งกันอย่างเงี้ยที่เราแบบเห็นตามรายการเนี่ยมันก็เป็นแบบ128ิทิหมดเออก็คืออัตราการส่งข้อม,มูลก็แบบเร็วกว่าแต่ที่เนี้ยคือเคาน์เตอร์เขาเพิ่งมาเนี่ยน่าจะเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น1 2 8ช่วงที่เป็นเส2แทนไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่านานขนาดนี้ ก็จบไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันอันนี้น่าจะอัปเดตพวกแบบเท็กเจอร์มั้งเท็กเจอร์แสงเงาความสมจริง น่าจะประมาณนั้นนะแสงสว่างขึ้นครับแบบตรงไหงนมืดๆก็คือสว่างอ่ะตอนนี้คือแบบเห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยมืดแล้วยามันดูแบบ <c oughs> ดูออกแบบพัดเทลพัดเทล,น,เทล,ลนะนวน มีแสงครับสมจริงขึ้นการสะทงสะท้อนอะไรเงี้ยก็จะต้องบอกขอเลยว่าใครที่มีสกินจาก s i e g o นะครับก็คือถ้าเป็นถ้าเปลี่ยนมาเป็น s 2สก็คือสกินยังอยู่เลยังไม่ได้หายไปไหน ก็คือสก,กินยังอยู่ครับไม่ต้องกังวลเลยว่าพอเปลี่ยนเป็น c ซ2ปุ๊บแล้วเอา้าสก,กินเซ g o ยกยังอยู่ไหมก็ยังอยู่ครับไม่ได้หายไปไหนเลยอันนี้ก็คือเอาโทมือนเดิมแหละไม่มีอะไรคลิปสุดท้าย เป็นที่น่าสนใจในวงการอย่างมากเลยก็คือในเรื่องของสโมกเพราะเขาเปลี่ยนระบบฟิสิกส์สโมกใหม่หมดเลยเนี่ยดูสโมกที่เปลี่ยนไป สมองมันโคตรทึบอะแถ่มันฟิลรูด,ด้วยแบบเท่มากเวลายิงเวลาระเบิดมันดูแบบดูสมจริงมากขึ้นเนี่ยฟิลนะผมว่าฟิวดิมันดูแบบมีอะไรแบบลุกเล่นเยอะขึ้นเออหมดละสามคลิป อันนี้ก็คือสามารถมองขาตัวเองได้แล้วเรียบร้อยหาเป็นนี้มากพี่เอกถูกใจสิ่งนี้แล้วมาลองดูเกมเพย์จากทาลิกกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมมันก็คือเซตโกเวอร์ชั่นอัปเดตแบบครั้งใหญ่อัปเดตภาพแสงสี UI โอ้สโมเหมือนทำให้มันดูแบบทันสบัยมากขึ้นนะครับ่ริงก็ยังไม่ได้ yeah, มีอะไร <yeah. S 2> น่าสนใจมากเท <laughs> ่ากับสโมเอถ้าถามว่าคนจะกลับมาเล่นไหมอันนี้ก็ต้องรอรุ้นกันไปอีก the game, the game ถึงมันจะเป็นของเก่าที่อัปเดตขึ้นมาใหม่แต่มันก็ยังน่ากลับไปเล่นอยู่ดีเโอ้แต่ไฟสวยมาก ดูสมจริงมากสำหรับคนที่ดูแล้วเนี่ยครับคิดเห็นยังไงกับเสียสองบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับผมให้เจอกับแหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดอู่นะครับบายบายยามิไลฟ์แอปไลฟ์เจนใหม่ มาพร้อมกับวิเจสาวสวยน่ารักไม่สำคัญเพลิดเพลินได้ทั้งวันกับฟังก์ชันสุดว้าวโหลดเลยยามิไลฟ์ที่ App Store และ Google p l g y รับสมัครวีเจและสั่งการจำนวนมากไม่มีประสบการณ์ก็สมัครได้ตามข่าวสารอื่นๆได้ที่แฟนเพจ Facebook ยามิไลฟ์ไท a แลนด์